ในวันนี้พี่จะมาฝึกเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จะดีเหรอเจ้านายเป็นผู้หญิงต้องอ่อนโยนดิ แต่สมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะทุกคน เราจะต้องทำตัวให้แข็งแรง ใช่ค่ะ เพราะว่าในแบบนี้เราจะต้องต่อสู้กับซูโม่คนนี้ มาสู้กัน แล้วเราก็ต้องกินเพื่อให้มีน้ำหนักตัวที่เยอะ พ่อคะ ถ้าพ่อหาซื้อชุดนักเรียนให้หนูไม่ได้ หนูคงไปโรงเรียนไม่ได้แล้วอะค่ะ แล้วทำไมลูกไม่ลดความอ้วนเล่า ไม่รู้อะถ้าพ่อหาซื้อชุดนักเรียนให้หนูไม่ได้ หนูไม่ไปโรงเรียนนะ ไปเลย ไปวิ่งรอบหมู่บ้าน เฮ้ยทำไมพ่อต้องให้วิ่งด้วยทุกคน ทุกคนรู้ปะ ว่าพี่หิวขนาดไหน โอ้ยเจ้านาย เจ้านายควรจะลดน้ำหนัก โอ้โห ดูสิเนี่ยปริ้นเชียว ทำไมอะเหมียว อ้วนๆแบบนี้ก็น่ารักไม่ใช่หรอ แต่นี่มันเกินไป อะปั่นจักรยานเอา ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวลองปั่นจักรยานแล้วกันนะ ว่าแต่จักรยานใครอะก็ไปถามเขาดูดิ เธอเธอขอยืมจักรยานหน่อยนะ ได้เลย แล้วก็เอามาคืนตอนรุ่งสางนะ ทำไมเธอไม่มาวิ่งเล่นกับพวกเราอะ ไม่เอาอะเราขี้เกียจ โอ้ยจะผอมไหมเนี่ยชาติเนี้ย ไม่ผอมก็ช่างมันไปไรฉันมีเพื่อนตั้งเยอะแยะ นี่ดูนี่ เราน่ารักปะอืมน่ารักดิ แล้วเราน่ารักปะ โอ้ ฉันว่า เธออ้วนเกินไปแล้ว เดี๋ยวปัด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 โอ้